ตะวันตกเขาจะให้ศัพท์นโยบายของเขาเนี่ยว่า
ค่ะ
Abenomics 2.0 แต่ตัวคุณทาคาอิชิเนี่ยเขาอธิบายนโยบายของตัวเองว่า abnormal economy เศรษฐกิจแบบผิดปกติ
Abnormal <chuckles> เออๆๆ
ผมว่าภาษาญี่ปุ่นมันแปลสวยกว่านั้นแหละแต่พอมันแปลภาษาอังกฤษมันก็แปลกๆนิดนึง
ค่ะๆ เออๆ <chuckles>
ก็คือ 1คือกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ
อืม
ลดภาษีบุคคลธรรมดาให้ลงเหลือ 5% จากที่เป็นขั้นบันไดใครที่รายได้ทั้งปีต่ำกว่า1ล้านบาท
จาก
จ่ายภาษีแค่ 5% ก็คือเงินในกระเป๋าคนก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมแล้วก็ไปเพิ่มสวัสดิการชราภาพเพราะญี่ปุ่นเป็นขึ้นชื่อว่าเรื่อง
อืม เยอะขึ้นค่ะ อืม
Baby Boomer
ค่ะ
อยู่แล้วก็คือกระตุ้นให้เกิดการบริโภคภายในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนโยบายนี้ก็แปลว่าต้องขาดดุลงบประมาณเยอะมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ อย่างที่2ที่เขาอยากทำก็คือว่าเขาจะกระตุ้นการลงทุนเอกชน
อืม
แต่ว่านโยบายยังคลุมเครือนะว่าจะกระตุ้นด้านไหนแต่ที่แน่ๆคือจริงๆแล้วพรรค
อือฮึ
LDP มี vision
ค่ะ
อยากจะรุกในตลาดชิปแต่ว่าชิปข้างในญี่ปุ่นเองเรารู้อยู่แล้วว่าชิปที่เป็นแบบว่าระดับ5นาโนเมตรอ่ะคนถือครองมันเขาไม่ใช่เจ้าตลาด
ค่ะ อืม
แต่ชิปที่ญี่ปุ่นเก่งมากๆคือชิป ที่อยู่ในรถยนต์
อะฮะ
ชิปที่อยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
ชิปที่อยู่ในพวก SSD Hard Disk พวก Memory ทั้งหลายเนี่ยญี่ปุ่นเก่งมากๆคือรัฐบาลไอ้พรรค
อืมอืม ค่ะ
LDP เนี่ยอยากจะผลักดันให้ EV มันเกิดในญี่ปุ่นให้ได้
อืม